โอเค <laughs>
ใส่ถุง อืม
เออย่าจะดูไอ้นี่
ดูอะไร
เนี่ยกล้วยไม้เนี่ย เอาถอยอีกหน่อย มองไม่เห็น โอเค แวนด้า อ๋อติดแล้วรากไปแล้ว เห็นไหม รากเขาไต่ไปละสีขาวๆน่ะรากเขา
อ่าฮะ
รากไปละ โอ้ดอกอันนี้ดอกละ สีส้ม เดี๋ยวต้องหาพรซื้อยาให้อีกแล้วเนี่ย คราวที่แล้วอาพรซื้อ ไม่ดีนะ ไม่ค่อยดีเนาะ
ยาเห็บหมา
เออ
อุ๊ยรองเท้า
ครบ3 เดือนแล้วมั้ง
3 เดือนอะไรอ่ะ
ฮะ
3 เดือนอะไร
ที่อาพรให้ยาน่ะ
อ๋อ
ดอกอะไรไม่รู้ ฝนหายไปหลายวัน โอ้หว่านไปตั้งเยอะเป็นกิโลกิโลออก
ทะลุรู
ที่เดียว กระทกรกอะ สวรสอุ้ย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  อุ้ย อ๋อ
ว้า
โอเคเข้าบ้านได้
แต่ต้องไปล้างมือนะ
อ๋อ ใช่
ไปได้ไปเองได้หรือเปล่านะ
ไปไหน
เข้าห้องไง
ได้ โอเค thank you น้ำยาเด็ดตอหมดแล้วเหรอ อ๋อกายมานี่มานี่
น้ำยาเด็ดเตา
เออมานี่มานี่
น้ำยาอะไรจำไม่ได้
ค้างเอกงาน
นะ
ก็ไปล้างมือในห้องน้ำ
อ๋อ
กายเอาไอ้เด็ดตอใส่สักสามปั๊มสักสามครั้งแล้วก็ขยับขยำเอาน้ำใส่ขยำเออล้างมือเลย
เดี๋ยวจะล้างมือนั่นนะ น้ำยาเด็ดเตาล้างมือนั่นนะ
เออ เดี๋ยวจะสั่งอภรซื้อให้
เชื่อ
เข้าห้องแล้ว เสร็จงานได้สองสามอย่าง อุ้ย ถ้าเดินไม่ได้จริงๆจะซื้อ ล้อเข็นแบบ <coughs> ออโต้ มีเครื่องขับไปเองได้ อ่ะลืมปิดไฟ เราก็ชอบใส่ตัวนี้บ่อยนะตัวนี้ซื้อมาค่ะ ตัวนี้ซื้อเองค่ะไม่ได้เย็บเอง <laughs> เอาแบบตัวนี้ ตอนนี้ก็ซักตากนั่นกระโปรง ชุดเป็นชุดก็มี อู้มองเฮา เอาละค่ะ จอด โอเคค่ะสวัสดีค่ะ